สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กันในอีกหนึ่ง map Tycoon อีกแล้ว และแน่นอนว่าเราจะต้องมาสร้างปราสาทแข่งกับเพื่อนๆเอง แต่ว่ามันมีปราสาทหลายแบบนะ แต่ที่ผมเรียกมาก็คือเป็นปราสาทน้ำนั่นเอง Water ตอนนี้เราก็มีเงินทั้งหมด 4,000 กว่าบาท มันทำเงินยังไงผมไม่รู้ มันออกมาจากไอ้เจ้าเนี่ย เสร็จแล้วมันก็ไหลไหลไหลไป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 ตามทางไหลไปไหลไปเสร็จแล้วเข้าไปในปราสาท อ๋อ เพิ่งเห็นว่ามันมีหลุมด้านล่าง มันคือเครื่องทำเงินของเรานั่นเอง ตอนนี้ได้ก้อนละ 5 บาท 10 บาทนะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า เริ่มจากประตูมา อุ๊ย โอ้ เป็นเหมือนเกาะล้อมรอบเมืองเลยนะ แล้วก็มีนี่ เป็นไม้ตีศูนย์ด้วย เฮ้ย ขาสั้นกระโดดพอถึง เลือดเต็ม อ๋อ มันน่าจะเป็นสร้างปราสาทเสร็จแล้วก็น่าจะไปสู้กับเพื่อนๆได้นะ ภายในแมปเดี๋ยวเราอัปเกรดกันก่อน เพิ่มไหม เงินเพิ่มไหม เพิ่ม อ๋อ นี่ไงเพิ่มมาอีก 5 บาท ตอนนี้ก็จะเป็น 15 บาทนะฝั่งนี้ แต่ว่าสำหรับฝั่งนี้ยังเป็นเท่าไหร่เนี่ย ได้ทีละ 8 บาท โอเค และตอนนี้เราก็ได้เห็นปราสาทของเพื่อนแล้วนะ เราจะแอบปีนขึ้นไปดูซิว่าปีนขึ้นไปดูได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองปีนขึ้นมาก่อน ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป ปีนขึ้น อ้าว อ๋อ ถ้าประตูปิดแสดงว่าเราไม่สามารถเข้าได้นั่นเอง อันนี้เขาจะมีบอกเลยนะว่ามีตรงไหนบ้างให้เราไปกด อันนึงก็ใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เนี่ย 5,000 6,000 เนี่ย และนี่อันนี้ระหว่างที่เรารอเงินเราสามารถมาวิ่งไล่เก็บพวกนี้ได้นะ มันจะได้เป็นเงินแล้วก็ XP มาด้วย เฮ้ยอยู่ทางเข้าไปหนูกะโหลกด้วย ไหนเรามาดูซิอ้าว ก็เปิดไปเหรอ มองไม่เห็น ทำไมเนี่ยเข้าไม่ได้เลยกะจะเข้าไปใช้ skill ซะหน่อย แล้วตอนนี้เราก็มีเงินพอสำหรับอาวุธและ 8,000 เราจะมาลองดูซิว่าจะเป็นยังไง เฮ้ย เราสามารถซื้อได้เปล่า นี่ได้แล้ว เราจะวิ่งระหว่างวิ่งเราก็ต้องฝึกซ้อมไป ฟันเอาฟันซ้ายฟันขวา ฟันซ้ายฟันขวา ฟันซ้ายมา จิ้มไป ฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ เฮ้ เมื่อกี้ตรงนี้มีไหม ตรงนี้ไม่มี เฮ้ย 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 เมื่อกี้เหมือนจะเห็น เฮ้ย มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นข้างหน้า แจมด้วย แจมด้วย นี่เพื่อน เพื่อนรอก่อน เพื่อน เพื่อน อันนี้ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว อุ้ย อุ้ย กูโดน โดน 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 เฮ้ย เฮ้ย ฟัน ฟันก่อน ข้างหลัง ข้างหลังมา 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 ข้างหลังใจเย็น ข้างหลัง ข้างหลัง เฮ้ย ข้างหลัง นั่นไง นั่นไง ตายเลย เอ้ย คุย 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 ทำไม skill เขาโกงยัง โอ้ย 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 อ้าว โอ้ย โอ้ย ใจเย็น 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 อุ้ย เขาแข็งแกร่งอ่ะ เราก็ได้ชุดเกราะมาแล้วนะขณะนี้ ไหนมาลองใส่ โอ้โหย อย่างที่อะครับ นี่เรืองแสงได้ด้วย หุยเป็ดทะลุกระเป๋ามา เดี๋ยวไปเอาดาบก่อน เมื่อกี้เขายังสู้กันอยู่ไหม นั่นไงนั่นไงนั่นไงอยู่นั่นยิงยิงไปยิงไปยิงไปอ้าวยิงไปไม่โดน ยิงวึดยิงวึด ยิงยิงฟันหน่อยเพื่อนเพื่อนฟันหน่อยเพื่อนเร็วเร็วเพื่อนเพื่อนอุ้ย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 โดนโดน ไปอ่ะโอเคทำไมเขาแข็งแกร่งจังวะอุ้ยอุ้ยมีคลื่นยักษ์ มีคลื่นยักษ์เดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดนไม่โดนไม่โดน ได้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 ฟันฟันเลย เออเออไม่โดนเขาเลยเขาโดนกูอย่างเดียวด้านไง เปิดเขาแท้ๆตายก่อนด้วย ความเทพนี้ท่านได้แต่ใดมาเฮ้ย level up แล้วตอนนี้ เราเลเวล6แล้ว ไหนดูเพื่อนเขาเวลอะไรกันมีบอกไหม เหมือนจะไม่มีฮะ party fish 20,000 ค่าตู้ 5,000 โอเคเลย รู้แล้วว่าปลาแพงกว่าตู้เหมือนจะมีเจ้าที่ไล่ <laughs> เจ้าไปเก็บของเจ้าที่ไล่โดนเจ้าที่ไล่เจ้าที่อะไรเจ้าที่กูตะกูตายต่อหน้าต่อตา ตายคาหน้าบ้านเลย เจ้าที่เขาแรงจริงเกมนี้ สงสัยจะไปเก็บของไม่ได้แล้ว อย่ามาเฝ้าดิอย่ามาเฝ้าดิอย่ามาเฝ้าดิ เข้าไปดีเข้าไปดีเข้าไปดีวิดีโอ เข้าไปดีเข้าไปดีเข้าไปดี อุ้ยอุ้ยไปแล้ว แหมไม่กล้าเข้าดิเจ้าที่แรงจริงนะที่นี้ นี่เรามาดู skill ที่4เอ้ยสึนามิโอเค นี่อันนี้จุดอัปเกรดคืออัปเกรดอะไรเอ่ย อ๋อใช้ไอ้นี่มาเพิ่มได้ gem เลือด damage เพิ่ม damage ก่อน นี่เพิ่ม damage เอาเพิ่มแนวเดียวแล้วก็นี่ speed ไปโอเค อันนี้ อ๋อ rebirth แล้วเราจะสามารถไปสถานที่พวกนี้ได้ นี่เยี่ยมเยียนเยี่ยมเยียนไปเยี่ยมเยียนโอเคไป <laughs> เยี่ยมเยียนแล้วเพื่อนเพื่อนไปไหนแล้วเพื่อน <laughs> ไปแล้วไปแล้วเพื่อนไปแล้ว เยี่ยมเยียนก่อนเพื่อน มาเยี่ยมเยียนเฉยๆเพื่อนบ้านแล้วนะตอนนี้เราก็ได้ตู้อควาเรียมมาแล้วนะอีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่ามันได้ปลามาด้วยผมไปยืนทับมันพอดีเลยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆฝั่งเนี้ย20,000ยังไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็มีอีกอควาเรียมหนึ่ง อ๋อน่าจะ 2,000 เหมือนกันนะ ไหน นี่ไงปลาคล้ายๆกันเลยโอเค ระหว่างที่เรารอเงินนั้นนะเราก็ต้องออกไปตามล่าอีกตามเคยนะ โดยที่เมื่อกี้เราเห็นเป้าหมายผ่านไปแวบๆทางซ้ายมือ เขาจะเป็นเหยื่อของเราหรือเราจะไปเป็นเหยื่อของเขาต้องมาติดตามชมตอนต่อไปอู้ ตกใจหมด ไหนมาเอา เฮ้ย นี่ยิงไปโอเคไม่ได้ไม่เอาเพื่อน โธ่ teleport ไปแล้วโอเคเอ้ยนี่กล่องนึงเวล up โอเคเวล8แล้วตอนนี้ เฮ้ยได้เงินมาอีกต้อง 5,000 เนี่ย เฮ้ยมีคนเกิดใหม่มีคนเพิ่งเข้ามาแบบมามีคนเพิ่งเข้าแบบมา เดี๋ยวไปเร็วไปเร็วไปต้อนรับเขาหน่อยไปต้อนรับเขา ต้อนรับเขาไปต้อนรับเขาต้อนรับเขาด้วยสึนามิ ต้อนรับเขาด้วยสึนามิ โอ้ยังมีกรอบป้องกันอยู่อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เพื่อนวิ่งไปไหนอะเพื่อนวิ่งไปไหน เพื่อน เพื่อนมาหาเราก่อนสิเพื่อนหมดแล้วหมดแล้วเกาะหมดแล้วเกาะหมดเกาะหมด เกาะหมดก็ตายดิครับ เกาะหมดเกาะหมดแล้ว แล้วตรงนี้นี่เขาก็มีเป็นของรางวัลให้ด้วยนะ ถ้าเรายิ่งอยู่เกมนานเราก็จะได้ยิ่งของรางวัลที่ดีขึ้น โอเค อันนี้คืออะไรอัน double jump คืออะไรกระโดด2รอบเหรอ เฮ้ยเราสามารถกระโดดได้2รอบ โอเคเลยนี่ ข้างล่างเราน่าจะเหลือนี่ Party Fish มา ไหนเอ่ย อ๋อเป็นปลามาปาร์ตี้กันตรงนี้นี่เองรวมกันตรงนี้หมดเลย ใส่เป็นหมวกปาร์ตี้ด้วยโอเค เราขึ้นไปดูข้างบนก่อนเหลืออะไรบ้าง ตอนนี้ก็ได้ 98% แล้วนะ น่าจะเหลืออันนี้แค่นี้แหละ 50,000 เฮ้ย เฮ้ยนี่มันศัตรูคู่แค้นหรือเปล่า ใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เปล่าเพื่อนใช่เปล่าเพื่อนเพื่อนจะสู้กับเพื่อน ได้เพื่อนจะสู้ใช่เปล่าเพื่อนจะสู้เปล่าเพื่อนเพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนมาเพื่อนจะสู้ใช่เปล่าเพื่อน มาเพื่อนโอ้ยโอ้ยยิงผิดยิงผิดด้าน มาเพื่อนเพื่อนจะสู้ใช่เปล่าเพื่อนมาสิเพื่อนทำไมเรากระโดดหนีทำไม กระโดดหนีทำไมโอ้ยเดี๋ยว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 ตายเดี๋ยวตายเออมา ไปไปโดนสึนามิไปสึนามิไล่ไป เฮ้ยหนีสึนามิได้เอ้ยเอ้ยนี่อย่างยิงผิดด้าน ไปเอ้ยเอ้ยอย่าเฮ้ยเลือดเหลือเยอะกว่านะเพื่อน คิดดีๆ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 คิดอีกทีคิดอีกทีคิดอีกทีดีดีโอ้ยโอ้ยอ้าว อ้าวอ้าวมัวแล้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 วตอนนี้ เอ้ยเอ้ยเกิดการหล่นเกิดการหล่นเฮ้ยเฮ้ย มา อ๋อดิเกาะก็เกาะเกาะก็เกาะสิมาเพื่อน เย้ เราชนะ <laughs> อย่ามาคิดจะสู้ โอเคถึงบ้านแล้วตอนนี้ เพิ่มเลือดซะหน่อยโอเคมา จุดสุดท้าย 50,000 เย้ ตอนนี้ของเราก็เรียบร้อยแล้วนะ Tycoon complete เอ๊ะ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 อย่าไปไหนแล้วเพื่อน เพื่อนไปไหนแล้วเพื่อน ทำไมเพื่อนไม่รักเราเหรอเพื่อนเพื่อนวิ่งหนีเราทำไมเพื่อน วิ่งหนีทำไมเราเพื่อนอย่าวิ่งหนีดิ เพื่อนโหมาเล่นกับเราก่อน เพื่อนมาเล่นก่อนมาเล่นกันก่อนเพื่อน เออเพื่อนเพื่อนมาเล่นกันก่อนเพื่อน เฮ้ย <laughs> เพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว โอ้เพื่อนเพื่อนปิงขึ้นแล้วเพื่อน เพื่อนปิงขึ้นยังเพื่อนเอ้ยเอ้ยตามมาตามมาตามมาถึงข้างหน้าแล้วเพื่อน เพื่อนเพื่อนเล่นกันก่อนดิเพื่อน เพื่อนไปไหนแล้วเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งหนีสิเพื่อนไปก่อนเอาสึนามิไปเพื่อน เอา <laughs> เฮ้ยเพื่อนไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย อู้สัตว์ตามขึ้นไปถึงบ้านเลยเนี่ยเพื่อนจะไม่ให้เรา เข้าบ้านหน่อยเหรอเมื่อกี้ แต่ตอนนี้เราก็เหมือนจะได้ปลดพลังใหม่มาด้วยนะ นี่เป็นพลัง cosmic จริงไป ได้มาตอนไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ